ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมนะครับ Xero Channel นะครับผมก็วันนี้อยู่เกม Line Rangers นะครับก็ วันนี้ 2,400 B นะฮะวันนี้มีอัปเดตใหม่นะครับตอน 4 โมงเย็นนะฮะก็เพิ่งอัปเดตเสร็จไม่นานนี้นะฮะ ก็กาชาจะมาสุ่มตัวเจมมืดหรือไม่ถ้าสุ่มได้ก็จะไปสุ่มเกียร์ต่อนะครับน้องๆเนี่ยตัวนี้นะฮะ ที่ได้คือมีตัวนี้1นะฮะแล้วก็2นะครับ3 4แล้วได้4ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ มาครับจัดไป 2,400 รูบี้นะครับดูว่าจะได้ มา สักตัวตัวนี้อยากได้ที่สุดครับมันจะมาหรือเปล่านะครับ rate drop 1.2 นะฮะก็จะเยอะกว่าปกตินะตอนนี้เพิ่ม rate อีก เป็นท่านที่กลับมานะเป็นที่โกมากๆนะครับตอนนี้ก็ ไปกันเลยครั้งที่หนึ่ง ยกเลิกก่อนลีลาก่อน ดุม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  มานะครับครั้งที่หนึ่ง ยิงก็ตัดไม่เอาแล้วครับตอนแรกก็ดีมันจะดี ได้ว่าเอาดีกว่าโป๊ะ น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม ปุ๊บ อือหือ อือหือ อือหืออือ ล่มๆไปล่มๆไปแล้วครับทุกคนก็ โอ้ หน้ากูมืดว่ะ มา ตัดไปหน้าเจมส์ดีกว่าหน้าเจม หน้ากูมืดว่ะ ขอบาร์ก็ยังดีครับพี่ขอให้ผมก็ดีบาร์ก็ยังดี บาร์ก็ยังดีเจมก็มาได้โอ้โห ถ้าได้บาร์กับเจมก็จะรวยนะครับ มา บ้าว กินน้ำก่อน ปึ๊บเกือบ100มัน ไม่เพิ่มเลยจริงๆป่ะครับเนี่ย มา ล้วนๆล้วนๆเลยครับพี่น้อง 2,400ไม่ได้ให้มันรู้ไปที่ ขอละตัวหนึ่ง โอ้โหพี่ครับขอสิครับพี่ ปุ๊บ มาแล้วเกมม่วง แคปภาพหน่อยหน่อยละกัน โอเคนะเราจะหยุดทำการสุ่มเกียร์ เราจะไปสุ่มเกียร์กันนะครับ ปุ๊บ นี่เราจะไปสุ่มเกียร์กันนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 1,500 รูบี้ก็จะสุ่มเกียร์ประมาณ3ครั้งนะไม่3ก็2นี่แหละฮะ มา สุ่มเกียร์ต้องการกระดิ่งนะกระดิ่ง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 กิ่งกระเด้ง กิ่งกระเด้งอะไรมึง มา ขอเถอะ ปุ๊บ เกลือไม่อุ้ยค่าดีอยู่นะฮะพอได้อยู่ ปุ๊บ ปุ๊บ กระดิ่งกระดิ่ง ไม่ได้ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกิ่งกระเด้ง กระดิ่ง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  กระดิ่ง ฟึบสวยแล้วได้กระดิ่งมาหนึ่งอัน สวยสองอันที่สอง โอ้โหเกะกะมาก ปึ๊บ ปั๊บ เศร้า ไม่เป็นไร มาต่อ กระดิ่งอีกสักอัน อีกอันสองอัน กำลังจะดี โอ้โห มา เดี๋ยวจะคว่ำโทรศัพท์นะคือต้อง โอ้ถุงมือ กระดิ่ง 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 กระดิ่งสวย โอเค thank you love you very much very good นะครับก็ จะเก็บเพชรไว้สุ่มรอโคลาโบเดือนหน้าหน่อยนะครับไม่งั้นก็ เดี๋ยวจะไม่มีสุ่มให้ดูนะเดี๋ยวเรา พาไปดูเจมืดก่อนนะครับก็นี่ตัวนี้เลย ใส่ของให้มันเลย มาคาถาเตรียมเอาไว้แล้วนี่ นี่ก็ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ก็เอ้ยกดสิ เอาละครับตอนนี้ระบบไม่ตอบสนองนะกดออกอันนี้หนึ่งรอบนะฮะ นี่ฮะตอบสนองเรียบร้อยฮะดูก่อน ต้องอัพใช่ไหมครับเนี่ย มาอัพกระดิ่งกันดีกว่านะ อย่าลั่นไปโดนกระดิ่งนะ โอ้ไม่พอครับโอ้โห นิดเดียว ขาดนิดเดียวอยากจะ ต้องหาจากไหนดีเลยเนี่ย ไม่มีที่หาแล้วด้วยสิครับ ติดให้เจมมืดไปก่อนนะฮะ นี่ตอนนี้ทีมก็สวยจัดๆแล้วนะฮะ มาที่ทีมป้องกันก่อนนี่เจมมืด ยัดใส่ไป ไม่ได้อัพนะเอายัดครบเลยถ้ามี3ตัว โอเคยัดไปเลย ยัดไปยัดไปอย่าไปเสีย ลูกพ่อ มา ลืมเปิดกาชากบนะฮะก็มาเปิดกันดีกว่านี่กบนะ มาเปิดไปเลย กบแดงกบดำได้หมดนะครับ ได้หมดได้ทุกตัวเลย กบแดงไปปั้นกบดำก็เอาไว้ยัด มากเลย เราไม่อยากคิดมากนะ เราอย่าคิดมากนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นของแถมนะ ก็อย่าไปคิดอะไรกับมันมากนะ มานะครับ ได้เจม เตรียมตัวรอดูคลิปได้เลยนะ ก็จะเป็นคลิปรีวิวนะ ก็ นี่นะยัดไปเลยนะฮะ มาแล้วนะครับ จังหวะนี้ ก็ skill หนึ่งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็มีประโยชน์นะฮะ แต่ก็ไม่ถึงเก่ง เอาบ๊อบไปแดก โอเค กินบ๊อบไปแล้วนี่เอานี่ไปแล้ว ไม่เอาบ๊อบพอละเดี๋ยวก็ไม่ได้สติพิเศษเอาแล้วกัน ใช้ตัวอะไรมั่งเนี่ย Ranger Hyper โอ้โห ถ้าทางจะงานหยาบเอาเรื่องนะครับ ล็อก ล็อกนี่ ล็อกแล้วนี่วะ ก็ใส่กระดิ่งให้เจมเลยนะฮะ มันก็ได้เกียร์ดีๆนะฮะ นี่เสื้อนี่ก็ใส่ให้เลยเจเฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆเพื่อน ก็ตามนี้ครับขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ